เดี๋ยวเราจะมา สาธิตนะนักเรียนการปรับโครงสร้าง เราไม่ใช่ว่าคำว่านวดนะเพราะว่าเราไม่ได้นวดแต่เราจะปรับโครงสร้างการปรับโครงสร้างของร่างกายเนี่ยทำให้ไม่เกิดโรคคือถ้ามัน มีอาการผิดปกติมันจะแข็ง มันจะเกร็งมันจะตึงเนี่ยเราก็ใช้การปรับโครงสร้างของเราเนี่ยมันจะคล้ายๆการนวดแต่ของอาจารย์เนี่ยจะเป็นการปรับโครงสร้างไม่รุนแรงแล้วก็ไม่เจ็บแล้วก็รวดเร็วนะถ้าทำแบบ ทุกวันเนี่ยมันก็จะสบายตัวแล้วก็ ตัวหมอนวดหรือว่าตัวนักกายภาพบำบัดหรือว่าคนที่เป็นนักรักษาด้วยมือเนี่ยมันจะสบายนะเราจะทำให้ดูว่ามีคนถามมาเรื่องของ นอนบนพื้นเนี่ยทำได้ไหมอะไรเงี้ยเห็นอาจารย์สอนแต่เรื่องของบนเตียงก็ลองบนพื้นดูนี่เราก็จะลองกันดูนะขั้นแรกเราจะปรับส่วนบนก่อนนะอาจารย์จะปรับครึ่งเดียวนะครับปรับส่วนบนครึ่งเดียวแล้วก็ปรับส่วนล่างครึ่งเดียวแต่ถ้าเกิดเป็นสองข้างเราก็ไปประกบกันเอาเองนะ เราลองเช็คดูก่อน เช็คดูก่อนว่ามันติดหรือเปล่า จับให้ดีนะท่าแรกเราเช็ค อย่างนี้นะครับจับดึงด้วยเช็คดู นะ ไปฝึกกันได้นะง่ายๆนะซีดีนี้เราทำครั้งแรกเลยเนี่ยที่เป็นง่ายๆเช็คดูนะเช็คด้านนี้ด้วย ลองยกศีรษะขึ้นนิดนึง เช็คด้านนี้ด้วยนี่ นะว่ามันติดไหมถ้าติดเราก็ค่อยๆเอานะ เช็คดู จับเช็คดูนะอย่างนี้นะครับ นะถ้านอนหงายไม่ติดนะ เช็คให้ได้ เมื่อไม่ติดแล้วเราก็ตะแคงนะลองนอนตะแคงนะครับ แคงแล้วก็เอามือรองอย่างนี้ นะ ขั้นแรกนะเราจะเช็คที่ตัว ค่าตัวด้านกล้ามเนื้อด้านหลังก่อนนะมาดูฝั่งข้างหลังนี้ก็ได้อย่างนี้นะ คุกเข่านะนักเรียนต้องคุกเข่า เช็คดู หมุนดูนะหมุนก็หมุนได้นะครับหมุนไว้กันเฉียงจับฐานไว้ ฐานแขน เมื่อมันจุดเจ็บแล้วเราก็ลองกดดูการกดก็ยกก้นขึ้นมาหน่อยนึงนะเพื่อได้แรง 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10หมุนมือด้วย นะกดพร้อมกับหมุนมือ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ลองเช็คด้านหลังดูนะ เช็ค การงอ มือไขว้หลังดูนี่ติดหน่อยๆเราก็ดึงออกมาแล้วก็ดัดเอาไว้ นี่นะ เช็คด้านหลังนะครับ ถ้ามันติดเราก็ขยับไปให้มันครบ10ค่อยๆดัดไปให้มันไขว้หลังให้ได้ นะเราก็ไปด้านบนเอามือ นี่หมุนมือมาในอย่างนี้ นะครับ เพื่อจะดูกล้ามเนื้อของกลุ่มของ supra ของ levator scapulae นะด้านบนเราขึ้นด้านบนนะ ขึ้นด้านบนนะ ก็กดนี้ไว้ นะกดลงไปแล้วก็หาจุดนี่1 2 3 4 5หาขอบสะบักให้เจอนะนี่เจอแล้วก็กด กดปล่อยกดปล่อยนะ 2 3 4 5 6 7 8 9 10เนี่ย กดปล่อยกดปล่อย เสร็จแล้วเราก็มาข้างหน้า มาหน้าคนไข้นะครับมาอ้อมมา อ้อมมาแล้วก็มาจับที่ จัดการแนวสะบักที่มันเกิดการเคลื่อนไหวมากๆจับอย่างนี้นะครับนะแล้วก็ลองหมุนดู หมุนเบาๆก่อน นะ ลองดีๆก็ได้หมุนเนี่ย หมุนก็ทำได้นะครับในท่านั่งเนี่ยเห็นไหม ไม่ใช่ว่าทำไม่ได้นะ ลองยืดดูยืดกล้ามเนื้อนี่เห็นไหม ยืดตรงนี้ก็ได้เห็นไหมยืดบนก็ได้ กางขาดีๆนะครับ คือท่านั่งนี้ก็ดีนะเนี่ยไม่เมื่อยเลย นะอย่างนี้นะครับนะค่อยๆทำไปนะ เราจะดึงเนี่ยดึงก็ได้ดึงสะบักก็ได้ไหมใช้มือกดตรงนี้ดึงนะดึงตรงขึ้นมา ยืดตรงข้างหน้าก็ได้เนี่ยยืดตรงกล้ามเนื้อหน้าอกเนี่ย ที่มันเป็นปัญหามากเนี่ย pectoralis เนี่ย นะ rhomboid serratus เนี่ยยืด นะเสร็จแล้วเราก็ มาข้างหลังเหมือนเดิมนะครับอ้อมมาด้านหลัง นะนักเรียนอ้อมมาด้านหลัง หลังเราก็มาลองเช็คดู ดึงกล้ามเนื้อด้านหลังเนี่ยตัวสะบักนะดึงขึ้นดึงลงดู ถ้ามันเป็นเราเน้นนะครับอันนี้อาจารย์ทำแค่รอบเดียวไม่ได้เน้นนะ ลองเน้นดูเนี่ย เห็นไหม โอเคแล้วก็จับขึ้นมาอย่างนี้นะเพื่อมาดึงลองจับแนวเส้นดู เนี่ย ดึงแนวตั้งแต่บนลงล่างมา นะเสร็จแล้วก็นอนหงายนะนอนหงายก็ใช้ เช็คอีกทีหนึ่งนะใช้ยาหม่องด้วยนะเดี๋ยวเตรียมยาหม่องไว้ด้วย เช็คดูว่ามันติดไหมจับดึงเส้นออกมานะ เมื่อเส้นมันดีแล้วเราก็ใช้ตัวเช็คลงไปนะ เป็นยาหม่องนะครับใช้ยาหม่องดึงเส้น ใช้ยาหม่องหรือว่าใช้ตัว น้ำมันก็ได้นะ เนี่ยดึงอย่างนี้ เช็คดู นะก็ดึงด้านข้างดึงด้านข้างนี่ดึงด้านข้างนะเราอยู่ด้านข้าง เห็นไหม ลองนิ้วโป้งดูนิ้วโป้งกับนิ้วก้อยเนี่ยดูให้ดี นะเน้นนิ้วโป้งกับนิ้วก้อยดึงออกไป เราขยิงยกตัวขึ้นมานะเนี่ยดูดไปละ ดึงด้านล่าง ดึงข้างบนนะถ้าอยู่ข้างล่างดึงข้างบนอย่างนี้ นะนิ้วโป้งกดลงมาอย่างนี้นะ ดึงออกไป ดึงทุกนิ้วเลยเนี่ย นะหักข้อมือนะครับนี่ นะแล้วก็หักข้อศอก หักข้อไหล่นะ นะครับ นะ เช็คดู เช็คนี้หมุนข้อมือ นะ หมุนข้อศอกเห็นไหม จับข้อศอกไปใต้เหนือข้อศอกเงี้ยเราก็หมุนดู งอเข้างอออกดูนะอันนี้ก็แก้พวก ข้อส่วนบนได้นะครับ อันนี้เราก็มาดึง ข้างบนนะ แล้วก็อยู่ข้างบนเนาะ อยู่ข้างบนดึงข้างล่าง เห็นไหมดึงแขนออกมา ดึงข้างล่างเห็นไหม แล้วก็เอามือวางไว้ก็จบแล้วนะครับเราก็มาปรับส่วนบน นะ เอามือสอดไปใต้ฐานกะโหลกนะครับนี่อาจจะนั่งนิดนึงนะ นั่งอย่างนี้นะครับศอกอย่างนี้นะดันเข้าไป เราก็ยกเนี่ยคางคึงใต้ฐานกะโหลกนะ เอามือวางที่ศอกนะเพราะเราต้องดึงอันนี้ออกมา เอ้ยไม่ใช่เอาศอกวางที่เข่าพูดผิด อย่างนี้นะครับ ยืด ยกขึ้นนะ อย่างนี้นะครับมือดึง ฝั่งนี้นะนี่เห็นไหม นะรักษาด้วยการสแคลีนนะก็กดลงไปก็ทำได้นะเห็นไหมอาจารย์ก็ทำได้ กดคอก็ได้เห็นไหมเนี่ย1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 7 8 9 20นะครับ นะก็เปลี่ยนข้าง ก็คือบางทีมัน30 วินาทีเรากดตึงแล้วเราค่อยนับ อย่างนี้นะ นะเสร็จแล้วเราก็ กดใต้ฐานกะโหลกนี่เราก็อ้อมมาฝั่งนี้ นะกดตรงนี้ได้นะทำได้นะเรียน นะยิงทิศทางดีๆ กด1 2 3 4 5 6 7 8 9 10แล้วก็มาต่อ1นี่เห็นไหม1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ตึงไหม แล้วก็มาฝั่งนี้บ้าง นะครับเหมือนเดิมนะ กดใต้ฐานกะโหลก ให้ดีๆนี่ทิศทางให้สวยงามศอก ดันเข่าไว้5 6 7 8 9 10นะครับนี่จะชัด ทำได้นะครับเนี่ยไม่ยาก นะเราก็จบด้วยการ ขึงขมับแล้วก็ขึงใต้ฐานกะโหลกดึงมาด้วยนะ ขึงดึงนะขึงดึงกดนะครับ เขย่าสักที จะลูบตรงนี้หน่อยก็ได้นะแล้วแต่นะครับอันนี้ก็ แก้ไมเกรนได้ โอเค ลองไปฝึกกันดูนะอันนี้เป็นการนวดส่วนบนเดี๋ยวเราจะปรับเส้นส่วนล่างอันนี้ปรับเส้นนะส่วนบน เดี๋ยวค่อยดูส่วนล่างโอเค